เอาละครับ วันนี้ก็มาเพิ่มเติมใน อี พี ที่ หก นะครับ การสร้างแบบสอบถามหรือแบบทดสอบนะครับ ด้วย Google Form ในรูปแบบอื่นๆนะครับ หลังจากที่ อี พี ที่ ห้า นะครับ เราสร้างเป็นแบบ Multiple Choice แล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาสร้างเป็นแบบอื่นดูบ้างนะครับ ลองดูแบบที่ หนึ่ง ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนกับแบบทดสอบก่อนเรียน ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปใช้ต่อนะครับ ในในเว็บไซต์ของเรานะครับ ก็เข้ามาครับที่ Google Drive เหมือนเดิมครับ เข้าไปที่แบบทดสอบนะครับ แล้วก็ใหม่ครับ เป็นการทบทวนไปในตัวนะครับ ใหม่นะครับ สร้างแบบฟอร์มนะครับ สร้างแบบฟอร์มนะครับ อันนี้ครับเป็นแบบทดสอบนะครับ เป็นแบบทดสอบแบบอัตนัยนะครับผมใช้ชื่อแบบทดสอบนะครับ แบบอัตนัยนะครับ Enter นะครับ เป็นแบบทดสอบอัตนัยนะครับ ส่วนที่หนึ่งครับ ส่วนบนนะฮะใส่ชื่อก่อนเนาะนะครับคำอธิบายแบบฟอร์มก็คือเป็นคำชี้แจงที่เราจะชี้แจงกับผู้ที่ต้องการสอบนะครับ เป็นคำสั่งเป็นคำตอบนะครับ เช่นให้นักศึกษานะครับ พิมพ์ลงช่องว่างที่กำหนดไว้แบบนี้นะครับนะครับ อันที่หนึ่งครับ ชื่อ นามสกุลนะครับ เป็นแบบสั้นๆครับจำเป็นด้วยนะครับ ข้อที่สองนะครับ อันที่สองเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งครับสองนะครับ สาขาวิชานะครับ สาขาวิชาคำตอบสั้นๆครับจำเป็นด้วยนะครับอีกอันหนึ่งครับ รหัสนักศึกษารหัสนักศึกษานะครับ เป็นคำตอบแบบสั้นๆเหมือนกันนะครับนี้ครับนะครับสามอันนะครับ ที่เราจะใช้เป็นหัวของฟอร์มก่อนนะครับ เพื่อให้นักศึกษากรอกชื่อสาขาวิชาแล้วก็รหัสนักศึกษานะครับ ก็สามอันโดยประมาณก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วเราก็จะมาเริ่มนะครับคำถามว่าเราต้องตั้งเป็นแบบทดสอบไหมนะครับ เป็นแบบทดสอบไหม ตั้งก็ได้ครับ หรือไม่ตั้งก็ได้นะครับพวกนี้เราไม่เอาเนาะนะครับ เนื่องจากเป็นข้อสอบแบบอัตนัยนะครับ ภายหลังนะครับ ตั้งเป็นแบบทดสอบภายหลัง หรือการตรวจสอบด้วยตนเองนะครับ อันนี้ภายหลังนะครับอันนี้ไม่ต้องตอบ เนื่องจากเป็นข้อสอบแบบอัตนัย เราจะใช้เป็นแบบชั่วคราวก็ได้ หรือเป็นแบบทดสอบก็ได้นะครับ เพราะยังไงผู้ที่ ที่ทำการทดสอบจะต้องเอามาตรวจก่อน จะต้องมาอ่านก่อนในสิ่งที่นักนักศึกษาพิมพ์เข้ามานะครับ ที่พิมพ์เข้ามา ดังนั้นจึงใช้เป็นแบบฟอร์มทั่วไปก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบทดสอบก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบทดสอบก็ได้นะครับ เช่นอย่างนี้ครับนะครับ ในส่วนของคำถามนะครับผมเพิ่มนะครับข้อที่หนึ่งครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ จงนะครับ จงอธิบายวิจงอธิบายนะครับ หลักการทำงานของระบบคอมพิวเตอร์นะครับอ่าอย่างนี้ครับ เป็นย่อหน้านะครับ ย่อหน้าจะไม่ใช่คำตอบสั้นๆนะครับ อันนี้จะเป็นคำตอบแบบย่อหน้า ซึ่งเขาสามารถพิมพ์ได้เยอะกว่าคำตอบสั้นๆนะครับ อาจจำเป็นในข้อที่หนึ่งข้อที่สองลองอีกอีกอันหนึ่งครับ ข้อที่สองนะครับ จงบอกประเภทของเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับเป็นย่อหน้าเหมือนเดิมจำเป็นไหมจำเป็นนะครับอ่าผมลองทำให้ดูก่อนสองข้อนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างครับว่าจะเป็นลักษณะใดเห็นไหมครับนะอย่างนี้ที่อยู่อีเมลนะครับ ที่อยู่อีเมล มันก็จะเป็นที่อยู่อีเมลที่ที่เราให้ให้เขาที่เดี๋ยวเราจะส่งข้อมูลหรือคำตอบไปให้นะครับส่งข้อมูลหรือส่งคะแนนไปให้นะครับบัวตูม at gmail dot com นะครับชื่อนายอภินาย Apichat Buatoom นะครับ สาขาวิชาเทคโนโลยีและนวัตกรรมการศึกษานะครับสี่ห้าหนึ่งสองแหมต้องเป็นตัวเลขครับสี่ห้าหนึ่งสองหนึ่งสองหกศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ข้อที่หนึ่งนะครับก็ต่อไปครับ การทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์ การทำงานของคอมอะไรก็ว่ากันไปครับ ที่เราต้องการจะตอบนะครับ ก็ว่ากันไปที่เราต้องการจะตอบ เดี๋ยวผมเอามาให้ดูอ่ะนะครับ ก็ที่กรอกข้อมูลในด้านบนที่เป็นส่วนตัวของเราไปแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมากรอกตรงนี้ดูนะครับ ก็ให้นักศึกษาพิมพ์เข้าไปตามปกตินะครับ ก็คือพิมพ์นะครับพิมพ์เข้าไปที่เขาจะตอบนะครับ การทำงานอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เดี๋ยวผมลองพิมพ์ยาวๆผม copy เลยแล้วกันนะครับยาวๆ ใส่เข้ามาอย่างนี้ครับ นะครับข้อที่สองอย่างนี้ครับ นะครับข้อที่หนึ่งข้อที่สองนะครับแล้วส่งครับ นะครับส่งส่งส่งแล้วนะครับเดี๋ยวกลับมาดูครับการส่งตอบกลับมานี่ครับ นะข้อมูลสรุปนะนะครับแยกเป็นรายการนะครับของคุณคนนี้ครับคนที่หนึ่งตอบที่อยู่อีเมลนี้นะครับนาย Apichat Buatoom สาขาวิชาเทคโนข้อหนึ่งก็ตอบว่าอย่างนี้ครับตึ๊ด เราก็อ่านไปครับเสร็จแล้วเราก็ให้คะแนน เราก็อ่านไปแล้วเราก็ให้คะแนน นะครับนี่คือการทำข้อสอบแบบอัตนัย นะครับอย่างที่บอกว่าเราต้องกลับมาอ่านนะครับเราไม่จำเป็นต้องต้องต้องติ๊กว่าทำเป็นแบบทดสอบก็ได้นะครับเป็นแบบทั่วไปก็ได้ นะครับรวบรวมอีเมลที่อยู่ นะครับเราไม่รวบรวมก็ได้นะครับ เราไม่รวบรวมก็ได้ เราไม่รวบรวมก็ได้ นะครับไม่รวบรวมมันก็จะ ไม่มีช่องของที่ที่เราเขียนว่าต้องกรอกอีเมล นะครับถ้าเรารวบรวมนะครับ นะครับมันก็จะบันทึกให้เรา เนี่ยก็จะมีอีเมลอย่างเงี้ยครับก็สรุป นะครับ อีเมลนะครับเขาต้องกรอกอีเมลให้เราก่อน นะครับเพื่อให้เราตอบหรือเป็นคอมเมนต์หรือว่าเป็น เป็น feedback กลับไปให้เขานะครับอันนี้เป็นลักษณะของการทำข้อสอบแบบอัตนัยนะครับ อ่ะนะครับหลังจากเมื่อกี้ที่ที่เราดูการสร้างแบบทดสอบแบบอัตนัยไปแล้วนะครับที่เราต้องพิมพ์เข้ามาหรือว่าให้นักศึกษาพิมพ์จากความคิดหรือกระบวนการที่เขาจะตอบนะครับซึ่งเราต้องมานั่งอ่านอีกครั้งหนึ่งอยู่แล้วนะครับซึ่ง อันนี้เราก็จะไป เป็นข้อสอบอีกลักษณะหนึ่งนะครับที่เป็นข้อสอบหรือแบบทดสอบที่เป็นลักษณะของถูกผิด นะครับอ่ะผมเพื่อความไม่ไม่นี่นะครับอ่าผมก็เลยสร้างเป็นอีกฟอร์มหนึ่งนะครับอ่ะครับมาที่ใหม่ครับ เพิ่มเติมนะครับ Google From นะครับ อันนี้ผมจะทำเป็น แบบทดสอบนะครับ ไม่ใช่แบบทดสอบแล้วครับแบบฝึกหัดนะกันนะครับแบบ แบบ ฝึกหัด หลังเรียนนะครับ แบบฝึกหัด หลังแบบฝึกหัดหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งหน่วยการเรียนรู้ที่ หนึ่งอ่าอย่างนี้ครับ นะครับก็พิมพ์เข้าไปครับให้ นักเรียน นะครับให้นักเรียนนะครับ เลือกคำตอบ ที่นักเรียน คิดว่า ถูก ต้องนะครับอ่ามาครับอันนี้ครับ คำถาม นะครับมันสามารถพิมพ์เป็นตัวหนังสือก็ได้ นะครับหรือเอารูปเข้ามาก็ได้ นี่ครับก็ก็จะเห็นว่ามีรูปรูปตรงนี้อยู่ นะครับ เราก็สามารถเอาเข้ามานี่ครับ อัปโหลดนะครับเรียกดู นะครับอัปโหลดเรียกดู นะผมมีรูปอยู่อยู่นะครับผมมีรูปอยู่ผมเตรียมไว้ละ ผมเตรียมไว้ละตัวอย่างอ่าตัวอย่าง รูปนี้ครับ นะครับรูปนี้ รูปนี้ มาครับมา ใช้เวลานิดนึง นะครับผมจะถามว่านะครับ จาก ภาพ คือ R A M R A M แรมใช่หรือ หรือ ไม่อย่างนี้ครับ นะครับก็คำตอบที่หนึ่งครับ ใช่ ถูกผิดเนาะใช่ ไม่ใช่นะครับคำตอบเราก็มีครับเพิ่มลูกเล่นเข้าไปเราสามารถใส่รูปได้ครับอย่างนี้ครับ ใส่รูปได้ ผมก็เตรียมรูปมาอีกแล้วรูปถูก รูปถูกนะครับ รูปผิด รูปผิด นี่ครับผมเตรียมรูปไปแล้ว อย่างนี้ครับเราไม่ต้องพิมพ์ตัวหนังสือไว้ก็ได้นะครับ อ่า นะครับเราไม่ต้องพิมพ์ตัวหนังสือไว้ก็ได้ ใช้เป็นรูปแทนเลย นะครับหรือจะพิมพ์ก็ได้ครับ ถูก ผิดเนี่ยนะครับเปลี่ยนคำถามได้ จากภาพคือแรมถูกหรือผิดนะครับ ถูก หรือ ผิด จะเป็นงี้ครับ เนาะเพิ่มจำเป็นไหมจำเป็นเนาะ นะครับน่าจะเป็นอย่างนี้ทำให้ดูอีกข้อแล้วกันนะครับเพิ่มอีกข้อหนึ่ง นะครับ เรียกดู ลากไฟล์ลงมาก็ได้ ดูอันนี้ครับภาพนี้ นะครับอันนี้ นะครับ อย่างนี้เราก็ต้องมานะครับแทรกรูปทีละรูปนะครับผมมีวิธีนำเสนอครับลบข้อนี้ทิ้งก่อนนะครับข้อนี้นะครับ เรามีถูกกับผิดอยู่แล้วถูกไหมครับนะเรากดอันนี้ครับ duplicate ครับ นะอันนี้ duplicate ใช่มาแล้วครับเหมือนกันมีถูกผิดกันนะครับเพียงแต่ว่าเราจะเปลี่ยนรูปนี้ครับ เนาะเราจะเปลี่ยนรูปนี้ นะครับเราจะเปลี่ยนรูปนี้ อันนี้อะไร ซ้ายนำออกเปลี่ยนนะเปลี่ยน เราก็แค่เปลี่ยนรูป เปลี่ยนรูปที่เป็นคำถาม นะครับเราไม่ต้องอัพตัวรูปถูกกับผิดอีก นะครับ เปลี่ยนแค่รูปที่เป็นคำถามเลย นะครับอย่างนี้ ถามว่า จากภาพคือแรมถูกหรือผิดนะครับอ่าอย่างนี้นะครับอันนี้จะเป็นแบบคำตอบทั่วไปนะครับเราต้องมาตอบเองนะครับถ้าเราทำเป็นแบบทดสอบนะครับก็ไปที่การตั้งค่าครับเลือกเป็นแบบทดสอบ นะครับทำเป็นแบบทดสอบนะรู้คำตอบไหมคำตอบถูกผิดอะไรก็ว่ากันไปนะครับที่เราตั้งไว้แล้วก็บันทึกครับ อ่าก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับมาแล้ว เป็นแบบทดสอบมีคะแนนนะครับอ่าเลือกเฉลยครับ พอเราเลือกเฉลย นะครับอันนี้คือแรมนะครับภาพนี้คือแรมต้องตอบว่าถูกต้อง คะแนนที่ให้ หนึ่งคะแนน นะครับเสร็จสิ้น นะครับ อันที่สองอันนี้คือฮาร์ดดิสก์ครับ ข้อนี้คือฮาร์ดดิสก์เนาะฮาร์ดดิสก์ นะครับ แต่คำถามมันถามว่าจากภาพคือแรมถูกหรือผิดอันนี้ต้องตอบผิดนะครับอันนี้ต้องตอบผิด นะคำตอบที่ให้หนึ่งคะแนนครับเสร็จสิ้น อย่างนี้ครับคำถามแบบว่าถูกผิดนะ true false จะตรงนี้จะไม่เป็นภาพก็ได้ครับจะเป็นคำถามเฉยๆก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับเราลองไปดูตัวอย่าง นะมันจะเป็นนี้ครับแบบครับ จากภาพคือแรมถูกหรือผิดครับอ่าผมตอบผิดนะคะผมตอบผิดนะคะ นะครับจากภาพคือแรมถูกหรือผิดตอบถูกแล้วกันนะครับอันนี้ผมจะต้องได้ศูนย์คะแนนนะส่ง นะดูคะแนน อ่านะครับผิดครับ ได้ศูนย์คะแนนเนาะอันนี้ศูนย์ทับสองนะครับอันต้องตอบว่าถูกนะครับอันนี้คือแรมเนาะ อันนี้คือฮาร์ดดิสก์ต้องตอบว่า ถูกอ่าต้องตอบว่าผิดนะครับเพราะว่าคำถามคือจากภาพคือแรมใช่หรือไม่อย่างเงี้ยเนาะต้องตอบว่าผิดนะอันนี้เป็นลักษณะของการทำแบบทดสอบแบบ true false นะครับถูกหรือผิดนะครับแล้วก็ใช้รูปเข้ามาเป็นการตัวถามหรือจะไม่ใช้รูปก็ได้นะครับเป็นคำบรรยายก็ได้แล้วก็ถามว่าถูกหรือผิด อะไรอย่างเงี้ยครับ